คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ ห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาด
ตื่นเถิดจงตื่นยินดีต้อนรับเข้าสู่ Fortuna Channel นะคะ UFAPJ แปดแปด Dragon Hatch วันนี้เราจะมาขโมยไข่แม่มังกรและปลุกแม่มังกรกันนะจ๊ะไม่รู้ว่าเขาจะตื่นกันหรือเปล่า อ่า โอเค ทุนมือนี้ห้าร้อยถือว่าเบามากเลยนะท่านผู้ชมสำหรับการแบบว่า bet ของเราน้อยๆต้องน้อยแล้วแหละ bet ตามทุนนะจ๊ะท่านผู้ชมอ่าโอเค หน้าตาเขาก็จะเป็นประมาณนี้ต้องไหลนะจ๊ะอ่าพันรอบไปเลย bet ที่ยี่สิบเนี้ยแหละเปิดเทอร์โบไปแล้วด้วยนะจ๊ะให้เขาหมุนไหลๆยาวๆไปเลยนะจ๊ะ bet นี้ไม่เปลี่ยนใจอู้มาแล้วดอกจิกโอ้รับมายี่สิบไข่มังกรสะเทือนด้วยอุ้ยจัดมาดีอ่าโอเคยังไม่แตกสักใบนะไข่อ่ะก็รอนะจ๊ะเออทุนก็ลดลงเรื่อยๆด้วยถ้าหมดก็คงต้องปิดคลิปเออวายมาสองตัวแบบนี้จัดต่อไปเลยดิเอ้ยสีส้มสีส้มก็สวยอ่าสี่สิบรับมาก็ถือว่าเท่าตัวนะท่านผู้ชมอุ้ยเอาแล้วเอาแล้ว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 อุ้ยดอกจิกหมาแบบนี้นะจ๊ะยังได้ไปต่อด้วยกับลูกมังกรนะท่านผู้ชมโอ้ยอุ้ยแล้วไข่มังกรเกือบแตกไปอ๋อมาถ้ามันไหลยาวท่านผู้ชมยังไงแม่มังกรก็ตื่นอยู่แล้วนะเออจัดต่อไม่รอแล้วนะหมดก็ปิดคลิปนะจ๊ะตามฟอร์จูน่าไปอ่ามาจะมามาจะแม่จ๋าเอาให้ตื่นหน่อย wake up wake up นะจ๊ะทุกคนเออเอาให้รู้เรื่องกระเบื้องแตกเลยก็มาดิครับเอาแล้วทุนก็จะเหลือสองร้อยแล้วท่านผู้ชมยังไงกันเลยครับเนี่ยจากห้าร้อยนะโอ้โหว้าวหลายรอบมากท่านผู้ชมเออมาแล้วหัวใจดอกนี้รับมาแปดอ่าไข่ลูกมังกรได้แต่สะเทือนยังไม่แตกสักใบนะท่านผู้ชมยังไงกันยังไงกันเอาจัดหนักจัดยาวอะไรขอไหลขอยาวหน่อยอุ้ยอ่ะมาแล้วหัวใจนะจ๊ะอู้ยังได้ไปต่อกันลูกมังกรไข่มังกรไข่มังกรจะแตกหรือเปล่าเกือบแตกได้แค่เกือบอีกแล้วอ่ะจะหมดแล้วท่านผู้ชม จะหมดแล้วเล่นได้อีกประมาณห้ารอบอุ้ยลูกมังกรดอกนี้อ่าสี่สิบยังรับมาอู้ไข่ไม่แตกเลยอ่ะนะจะได้ปิดคลิปด้วยนะท่านผู้ชมเออไม่ตื่นว่ะยังไงสามสิบรับมาอีกเออยังได้พอต่อลมหายใจและลูกมังกรดอกนี้ยี่สิบเอออ่ะมาแล้วนะจ๊ะกับลูกมังกรตัวนี้แล้วยังจัดต่อกับลูกมังกรตัวที่สองโอ้โหมาแล้วไข่แตกแล้วหนึ่งใบดอกนี้ ทุบทุบหินที่รักจัดต่อกับลูกมังกรสีฟ้าแล้วไข่ใบที่สองจะแตกหรือเปล่าจะแตกหรือเปล่าอีกนิดเดียวโอ้โห ไหลไม่ยาวไม่เป็นไรดอกนี้จัดมาอีกนะท่านผู้ชมเออไข่ลูกมังกรตัวแรกเกือบแตกไปอ้าววายมาสองตัวแบบนี้สวยๆงามๆเออจัดต่อไม่รอแล้วนะยังได้ต่อลมหายใจมาอีกนิดนึงแต่ว่าถ้าเขาไม่ไหลขนาดนี้นะเราก็อาจจะต้องต้องบงนะทุกคนไม่ปัวนะจ๊ะเออจัดต่อไม่รอแล้วนะยังไงกันละทีนี้ตาแม่มังกรรับมาหกสิบโอ้ยถ้าได้แบบนี้แล้วเข้าทุกตาก็คือซีดีเด้ออ่ะ ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะสู่มามีวายยังทำอะไรไม่ได้เลยท่านผู้ชมเออทุนของเราก็อยู่ในขั้นที่ตกต่ำอีกครั้งนะสำหรับ Dragon Hatch นะทุกคนเออถ้าคุณไม่ดีก็เลิกไปโอ้ยตอนนี้ไข่ลูกมังกรแตกแล้วใบแรกใบที่สองว่ายังไงจ๊ะโอ้ยทุบดอกนี้ขอให้เป็นดอกที่ดีของเราใบที่สองก็มาใบที่สองจะแตกแล้วโอ้โหเกือบแตกท่านผู้ชมโอ้โหมันไม่เต็มหลอดนะอ่ายังจะต่อดอกนี้มาแล้วรับทรัพย์รับโชคกันไปเลยทีเดียวเชียวอ่าว่ายังไงจ๊ะว่ายังไงยังไงโอ้โหยังไม่มายังไม่เข้าอะไรเลยว้าวหลายรอบมากนะไม่รู้เรื่องแล้วนะจ๊ะทีนี้อ่า โพดำมาโพดำมาสิบนะท่านผู้ชมเออลูกมังกรมาดอกนี้จัดต่อดิจัดต่อเต็มแผงมังกรลูกลูกแรกแตกไปแล้วไข่นะจ๊ะเทาะหินดอกนี้ฟาดมากับหัวใจแล้วยังไงต่อโอ้โหวายวายยังได้ไปต่ออุ้ยอ่ะไม่เต็มไม่เต็มตีนไปไม่สุดนะท่านผู้ชม แต่ว่ายังพอต่อลมหายใจของเราได้เรื่อยๆเลยนะเบ็ดที่ยี่สิบของเราแล้วมันก็แตกมาเรื่อยๆแหละจ้าอ่าโอเคตอนนี้ก็สู่แบบว่าสู่จุด save อีกแล้วนะท่านผู้ชมจะหมดแล้วจ้าอุ้ยดอกนี้ยังมาช่วยต่อลมหายใจอีกยี่สิบแล้ววายยังได้ไปต่อโอ้โหไข่ลูกมังกรลูกแรกแตกแล้วทุบหินดอกนี้ขอให้แตกต่อเออแบบนั้นละร้อยสี่สิบอ่าลูกมังกรสีฟ้าไข่สีฟ้าจะแตกหรือเปล่าโอ้โหไข่มังกรสีฟ้ามันไม่แตกสักทีอ่าอย่าเสียใจไปนาน เอาต่อเรื่อยๆรัวๆเลยนะโอ้ย ทุนก็มาแล้วนะสองร้อยกว่าท่านผู้ชม จัดต่อไม่รอแล้วนะดอกนี้หัวใจมาเออ ให้มันเข้าแบบนี้ทุกรอบอย่าให้แบบว้าวเวเลยนะจ๊ะ Dragon Hatch อ่าแม่มังกรให้โชคสักนิดสักหน่อยก็จะดีเอ้ยมาแล้วดอกนี้รับมารับมาโอ้โหไข่จ่อรอแล้วไข่จ่อแล้วแล้วสีฟ้าแบบนี้โอ้โหมีโอกาสที่ไข่สีฟ้าจะแตกยังไหลยาวไม่หยุดไข่สีฟ้าแตกแล้วจะแม่จ๋าแล้วมันยังไหลไม่หยุดฟีเจอร์เรามีสองตัวทีนี้มาทุบหินฟีเจอร์แรกกันเลยละดอกนี้มันยังได้ไปต่อไข่สีชมพูว่ายังไงโอ้ยมาแล้วมาแล้วไข่สีชมพูอุ้ยอาจมีโอกาสได้แบบว่าแม่มังกรตื่นนะทุกคนเออดอกนี้ดอกนี้พี่สวยดอกนี้พี่สวยแล้วยังไงจ๊ะโอ้โห มังกรสีเขียวแบบนี้ มังกรสีเขียวแบบนี้นะจ๊ะอุ้ยโอเค โอเค very good โอเค very good เลยนะจ๊ะอุ้ยมา มาตาแม่มังกร สิ เออ โอเคมา แล้วนะจ๊ะอุ้ยสี่ร้อยท่านผู้ชมสี่ร้อยแล้วยังได้ไปต่อไหมอ่า โอ้โหปบปับรับโชคอีกแล้วปบปับรับโชคอีกแล้วนะจ๊ะโอเคโอ้โหอ่ะมาอุ้ยมังกรสีฟ้ายังมานะจ๊ะพี่จ๋าเอ้ยวายมาวายมาอือหือนั่นแหละเต็มตีนเต็มแผงบอกเลยว่าสุดปัง บอกเลยว่าสุดปังจริงๆนะจ๊ะโอ้โห อ่ะยังไง ยังไงอุ้ยมาแล้วดอกนี้ดอกนี้ยังรับมาอีกยังรับมาอีกนะจ๊ะอุ้ยและยังไงต่อสิยังไงต่อโอ้โห ยังไหลลื่นไม่หยุดบอกแล้วถ้าแม่มังกรแตกนี่รู้เรื่องกระเบื้องแตกแบบนี้แล้วจ้า อ่ายังมียังมีให้ได้เป่าต่อนะผู้ชมโอเคหมดที่เท่านี้แล้วจ้า อ่าขอบคุณแม่มังกรมากสำหรับรางวัล super super mega super ก้อนโตใหญ่ๆ สองพันสามร้อยเก้าสิบแปด ไม้นี้ก็จอดพอแล้วจ้าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ฟอร์จูนด้วยนะวันนี้บวกมา สองพัน บ๊ายบาย